แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ จิ้งจอกตื่นเช้าจัง หมาป่าปีศาจนั่นเหรอ เจ้าดำปีเหรอ อยู่ในถุงเฉียนคุณน่ะ ปล่อยออกมาหน่อย มีอะไรกันเหรอเจ้ากระต่ายผัก ไม่มีมารยาทเลยนะ เจ้าดุขนาดนี้เรียกข้าออกมาทำไมข้ายังหลับฝันหวานอยู่เลย เอ๊ะ กระต่ายผัก จิ้งจอกทำไมจิ้งจอกอยู่ด้วยล่ะ กระต่าย ข้ารู้สึกหิว ได้ ข้าจะไปทำบะหมี่ให้เจ้าทาน ตอนนี้ เรามาคิดบัญชีกัน ท่านว่าไงนะขอรับ ตอนที่นางอยู่ในห้องเย็นเจ้าอยู่ไหน ข้าอยู่ในถุงเฉียนคุณ ก่อนหน้านี้นางได้ตัดขาดการสื่อสารความรู้สึกของข้ากับนางไปก็เลย อ๋อเหรอ เจ้ากำลังโทษนะ ข้าเปล่านะ มีเจ้าอยู่ก็จะไปกล้าได้ยังไง ข้าให้เจ้าอยู่กับนางไม่ได้เพื่อเจ้าได้กินดื่มอย่างมีความสุข ถ้าเจ้ามันไร้ประโยชน์มากนะ จะมีปีศาจระดับสูงกว่าเจ้ามาแทน ก็รับต่อไปข้าจะปกป้องกระต่ายให้ดี จะมีกล้าละเลยแบบนี้อีกเด็ดขาด กระต่ายปากรีบกลับมาเร็วๆหน่อยสิ แค่ถูกจิ้งจอกหักกระดูกตายอยู่แล้วเนี่ย สีสวยกลิ่นหอมรสชาติเยี่ยม ต้องชอบมากแน่ๆ เดี๋ยวนี้เจ้าอยู่นี่นี่เองข้าตามหาตั้งนาน หมาข้ามีธุระอะไรหรือเปล่า เทียวเหนียวข้าขอถามเจ้าหน่อยสิ เมื่อวานเจ้าไปหาข้าที่ห้องเย็นใช่ไหม ใช่ทีแรกกะจะเอาอาหารไปให้เจ้า แต่ไม่รู้ว่าเจ้าได้ออกมาแล้ว แล้วเจ้าได้เจอกับเซียนเหยียนหรือเปล่า วันนี้ศิษย์พี่ที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนบอกว่าพบศพของเซี่ยเหยียนอยู่กับพวกอุโสอูอยู่ตรงหน้าประตูวิโรงเรียนนะกำลังสืบหาตัวคนทำ ก็ไม่รู้ข้ารู้แค่ว่าข้าเป็นคนฆ่าเซี่ยเหยียนเอง ว่าไงนะ เซี่ยเหยียนเขาทำเรื่องไม่ดีกับเจ้าหรือเปล่า เจ้ารู้ ข้าไม่รู้ แต่ปกติสายตาที่เซี่ยเหยียนมองเจ้ามันเต็มไปด้วยความชั่วนะ อีกทั้งใช้อำนาจที่ตนเป็นหลานชายของพวกอุโสอูกลั่นแกล้งศิษย์สาวกคนอื่นสารพัดเลย เซี่ยเหยียนตายเสียได้ก็ดีแล้วล่ะเถี่ยวเหนียวเจ้าอย่าเก็บเอามาใส่ใจเลยนะข้าจะช่วยเจ้าเก็บเป็นความลับไว้ แต่ฉันฆ่าเซี่ยเหยียนนะ แล้วใครเป็นคนฆ่าพวกอุโสอูล่ะ เถี่ยเหนียวก็ว่าช่วงนี้เจ้าหลีกหนีกระแสไปก่อนเถอะนะรอให้คลื่นลูกนี้มันผ่านพ้นไปทุกอย่างก็จะดีแล้วล่ะ กระต่าย จิ้งจอกเจ้ามาทำไมล่ะ เจ้าหายไปตั้งนานไม่กลับมาสักทีข้าก็เลยเป็นห่วงนะ ข้าไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ทำบะหมี่ต้องใช้เวลานานหน่อยช่วยลองดมดูสิหอมไหม หอมมาก งั้นเรารีบกลับไปกันเถอะขืนมัวชักช้าบะหมี่เย็นขึ้นมาจะไม่อร่อย เสี่ยวเจียวนิ้ว ลุงจวง เสี่ยวเจียวนิ้วลุงจะแนะนำให้รู้จักสักหน่อยนะท่านนี้ก็คือราชทูตซิวที่ทางโรงเรียนฉือหยางส่งมาทำการทดสอบ เขาก็อยู่สำนักแพทย์วิญญาณด้วยเช่นกันต่อไปในภายภาคหน้าหากเจ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถขอคำแนะนำจากท่านได้ สวัสดีท่านราชทูตซิว ผู้นี้คือ ทำไมคุ้นหน้าคุ้นตาจัง เขาคือพี่ชายข้านามว่าหรวนต้านิว สวัสดีราชทูตซิวหรวนต้านิวเหรอ เอ๊ะตกลงเคยเจอที่ไหนนะ ลุงจวงข้ากับพี่ชายขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะเชิญลุงกับทูตชิวตามสบายเจ้าค่ะ ได้ได้ ทูตจิวอยากไปเดินชมที่ไหนต่อดี ไม่รู้สิ งั้นไปดูที่ต้นไม้วิญญาณใหญ่ของสำนักแพทย์วิญญาณก็แล้วกัน ผู้อำนวยการบอกว่าศพของเขาเก็บไว้ที่นั่นครั้งนี้จะต้องนำกลับไปด้วยให้ได้ ยาวิญญาณศึกษามันยากกว่าการวิพากษาเยอะเลย วิจัยมาทั้งวันแต่ก็ไม่สำเร็จสักที กลับไปพักกับข้าก่อนเถอะทำการทดลองมาทั้งวันไม่เหนื่อยเหรอ งั้นข้าต้องนำยานี้ออกไปทิ้งด้วย ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งทดลองล้มเหลว แต่ถ้าทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเกิดผลเสียอะไรขึ้นมาก็จะแย่ได้ จิ้งจอก เราไปกันตอนนี้เลยเนาะ เออได้ ครั้งหน้าอย่าดึกขนาดนี้อีกนะ เป็นห่วงสุขภาพด้วย รู้แล้วรู้แล้วข้ารู้แล้ว เอ๊ะ ทำไมประตูเปิดไม่ออก เมื่อเจ้าเห็นลุงจวงก็เปิดได้อย่างง่ายดายดิ จิ้งจอก เดี๋ยวเราไปหยิบของกินที่ห้องครัวกันก่อน จะได้หรือเปล่า ก็หิวมาก ข้างในมีคนเหรอ ดึกขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหลือให้ทานอีกบ้าง พรึบ จิ้งจอก อันนี้ที่จะทิ้งใช่ไหม แต่ข้าไม่รู้ว่าจะทิ้งที่ไหนดี ข้าจัดการเอง ฟิบ ตูม อ้าว น้ำยาของข้ามันไม่สำเร็จไม่ใช่เหรอ โอ้ย โอ้ย จิว ราชทูตจิว